เฮ้ย กูมีอะไรอยากจะบอกผู้ชายเจ้าชู้เว้ย คือมึงคิดว่าการที่มึงเจ้าชู้อะแล้วมันดีเหรอวะ ไอสัตว์คือกูอยากจะพูดมากอะไอพวกคบซ้อนอะพวกคบซ้อนพวกที่แบบมีเมียหลายคนมีสาวหลายคนมึงคิดว่าการที่มึงทำตัวอย่างเงี้ยมันเท่เหรอวะไอเหี้ยแล้วแบบ คือแบบมึงมีเด็กคนนั้นเด็กคนนี้อะแล้วมึงก็บอกคนกับอีกคนนึงว่า เฮ้ยจะเลิกคนนั้นแล้วจะเลิกคนนี้แล้วมันไม่ดีอย่างนั้นมันไม่ดีแบบนี้แล้วคือไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่เลิกอ่ะกูก็ไม่เข้าใจเว้ยเวลามึงพูดอย่างนี้กับคนอื่นอ่ะคือกูเห็นหลายคนแล้วอ่ะแล้วกับว่ามึงเคลียร์ไม่ได้เฮ้ยมันไม่ดีมันอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยมึงไม่ดีก็เลิกไปดิ กูไม่เข้าใจว่ามึงจะมีเมียน้อยทำไมกูไม่เข้าใจว่ามึงจะมีเมียซ้อนทำไมไอสัตว์มึงคิดมึงเก่งเหรอวะมึงคิดมึงดีเหรอวะมึงแน่มากใช่ป่ะมีเมียหลายคนอ่ะกูแบบไม่เข้าใจว่ะ แล้วคือตัวกูเองอ่ะกูก็เคยเจอเว้ยไอ้เหี้ยแล้วแบบ เฮ้ยคนเว้ยเวลามันรักใครอ่ะมันก็คือรักเต็มที่ป่ะวะแล้วคือมึงไปหลอกเขาแบบนั้นอ่ะไอ้เหี้ยคนที่รู้แล้วแล้วคบ อันนั้นแบบมันก็เหี้ยเว้ยแต่ไอ้พวกที่ไม่รู้แล้วก็คบคือคนมันไม่รู้ป่ะวะคือผิดที่ใครวะเวลาผู้หญิงมันตบกันอ่ะ กูถามหน่อยเหอะผู้ชายอย่างมึงอ่ะช่วยเหี้ยอะไรได้บ้างวะห้ามป่ะห้ามก็ไม่ได้คนมันตบกันอ่ะคนไม่เข้าใจกันอ่ะ เป็นเพราะใครอ่ะผู้ชายเหี้ยอย่างมึงไงไอ้เหี้ยแบบมึงเคลียร์หน่อยเหอะไอ้พวกผู้ชายที่เจ้าชู้มึงฟังเหอะมันไม่ได้ดีเหี้ยสักอย่างเลยนะกับการที่มึงมีเมียหลายคนคบซ้อนหรือมีอะไรที่มันมากมายใครไม่ดีมึงก็เลิกไปดิไม่ใช่ว่าไม่ดีเมียหลวงไม่ดีแล้วบอกอีกคนนึงว่าเฮ้ย มันไม่ดีจะเลิกกันละจะนู่นจะนี่จะนั่นเฮ้ยมึงไปเลิกก่อนปะมึงไปเคลียร์ก่อนปะแล้วค่อยกลับมาคบดีกว่าปะไม่ใช่ที่แบบ มันจะมาคบแล้วก็แบบเฮ้ยยังเลิกไม่ได้ไอสัตว์ในเมื่อมึงยังเลิกไม่ได้มึงก็อยู่อย่างนั้นแหละมึงก็ทนกันไปละกันแล้วมึงจะเอาอีกคนอ่ะมารับปัญหาชีวิตมึงทำไมวะไอ้เหี้ยคนสามคนอ่ะคนเรารักกันสามคนอ่ะไม่มีใครหรอกไอ้เหี้ยคบกันสามคนอ่ะมันไม่มีใครทำได้หรอกว่ะ ถ้ามึงจะมีเมียสองคนมึงก็ให้เมียมึงอ่ะมีผัวสองคนเอาปะล่ะ ไอ้เหี้ยแม่งกูก็ไม่เข้าใจอ่ะมึงเลิกเถอะว่ะสันดานประเภทนี้อ่ะกูเคยเจอเว้ยคือแบบ เฮ้ยสันดานผู้หญิงส่วนมากนะเว้ยเวลาที่มันรักใครแล้วอะคือมันรักอะ ตอนแรกอาจจะรู้ไม่รู้ว่ามึงมีเมียแต่พอรู้แล้วไอ้เหี้ยมันเลิกรักง่ายๆปะวะงั้นถ้ามันเลิกรักง่ายๆมันจะเสียใจทำไมวะ เฮ้ยมึงเลิกเหรอวะใจคนนะเว้ยมันไม่ใช่ที่แบบกระดาษเว้ยที่แบบพอเลิกก็ฉีกก็จบไอ้สัตว์มันไม่ใช่แบบนั้นกูเจอกับตัวกูเองอะกูก็รู้เฮ้ยถ้ามึงเคลียร์ไม่ได้นะเว้ยมึงไปเคลียร์ มึงเลิกกูเหอะจริงๆถ้าสมมติว่า มีผู้หญิงสองคนมึงเป็นคนนึงคบสามคนยังไงก็คบไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้กูหัวเด็ดตีนขาดไม่มีผู้หญิงคนไหนยอมให้มึงคบกันสองสามคนได้ยังไงก็ยอมไม่ได้ ไม่มีใครยอมได้หรอกในสันดานคนเป็นผู้หญิงอะมึงเชื่อกูดิมึงเลิกเถอะสันดานไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย แล้วกูอยากจะบอกว่าผู้หญิงที่ตกในสถานะที่แบบเป็นเมียน้อยอุ้ยลูกสถานะเป็นเมียน้อยนะเว้ย มึงเลิกเหอะเสียเวลาว่ะ กูอะเคยเป็นเว้ยแล้วคือแบบไอ้เหี้ยกูเลิกไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยกูรักเขาเว้ยกูรู้ว่ามันผิดนะเว้ยแต่กูเลิกเฮ้ยมันไม่ได้ผิดที่ความรักเว้ยมันผิดที่ว่าไอ้เหี้ยนั่นน่ะ แต่มึงใจไม่แข็งพอจะเลิกกับมันเว้ย มึงเลิกเถอะว่ะอย่างกูนะเว้ยคือแบบ พอละกูไอ้เหี้ยร้องไห้ชอกช้ำกูก็แทบตายเหมือนกันเว้ยแต่แบบ ไอ้เหี้ยมึง มันมีเมียแล้วอ่ะมันไม่กลับมาเอามึงหรอกวันใดวันนึงที่เมียมันจับได้ขึ้นมาเว้ย แล้วกลับไปหาเมียอยู่ดีไอ้สัตว์ก็แค่ นิยามหลอกเด็กที่แบบเฮ้ยเมียไม่ดีจะเลิกจะเลิกเฮ้ยมึงพูดไปเลยถ้ามันรักมึงจริงอ่ะมึงไปเลิกให้ได้ก่อนแล้วกลับมาคบกูปะ ไม่ใช่ที่แบบเอ้ยจะเลิกแล้วไม่ดีแล้วติดอย่างนู้นติดอย่างนี้ติดนู่นติดนี่ติดนั่นเฮ้ยถ้ามึงติดมึงเลิกไม่ได้ไปเคลียร์ของเก่าก่อนอย่าเอาภาระอย่าเอาอะไรที่มันไม่ดีมาให้กูเลย จริงๆเฮ้ยคนผู้หญิงที่เป็นมือที่สามเว้ยกูก็พูดตรงๆเลยนะกูก็เคยผ่านมาเว้ยไอ้เหี้ยทุกคนก็มีความผิดทุกคนก็มีความพลาดหมดเว้ยแต่ถามว่ามึงจะแก้ไขยังไงวะมึงจะปล่อยให้เรื่องนี้มันจบยังไงวะมึงจะจบแบบเหี้ยๆหรือว่ามึงจะจบแบบมึงถอยออกมาจบนางเอกกูยอม มึงก็อยู่ที่ตัวมึงว่ะ แต่อย่างสำหรับกูว่ากูก็แย่มึงพอแล้วอ่ะ พอ ผู้ชายสันไอ้เหี้ยอย่างมึงอ่ะกูไม่เอาแล้วว่ะแล้วกูก็อยากจะบอกให้คนอื่นรู้ว่า ผู้ชายไอ้เหี้ยไม่ได้มีคนเดียวในโลกเว้ย คนที่รักผู้หญิงอ่ะคนที่รักกูหรือคนที่รักมึงหรือคนที่รักใครก็ตามอ่ะ มัน คนถ้าคนเขารักเว้ยเขาจะไม่ทำให้มึงเสียใจแต่ถ้าแบบ ไอ้เหี้ยถ้าสำหรับเขาไม่รักนะเว้ย คำพูดผู้ชายอ่ะเชื่อกูเหอะเชื่อไม่ได้หรอไอ้สัตว์ยิ่งผู้ชายที่มีเมียแล้วนะ มึงมีเมียแล้วใช่ไหม มึงบอกมึงรักกูใช่ไหมมึงเลิกกับเมียมึงให้ได้ก่อนถ้ายังเลิกไม่ได้ก็ไม่ต้องมา เฮ้ยผู้ชายว่ะอย่าเชื่อมันเลยเชื่อกูเหอะสัตว์ในเหี้ยอย่างเงี้ยมันมีเยอะ แล้วก็ไอ้ผู้ชายคนไหนที่มึงคิดว่ามึงแน่นะเว้ย ผู้ชายที่แน่ คือคนที่รักเมียคนเดียวแล้วไม่คิดจะมีคนอื่นอีกไม่คิดจะหาใครเพิ่มอีกนอกจากเมียมึงคนเดียวทำทุกอย่างเพื่อเมียมึงทำทุกอย่างเพื่อลูกมึงหรือทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวมึง มึงจะไม่มาไขว่คว้าหาผู้หญิงอื่นข้างนอกแบบนี้หรอกถ้ามึงดีจริงผู้ชายที่ดีจริงคือคนที่รักครอบครัวและไม่คิดจะมีคนอื่น นั่นคือผู้ชายไม่ใช่เหี้ย มึงจำคำกูไว้เลยนะ